สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายชัยเวชเถียนโชธชีวิตของผมสมัยที่ผมเป็นเด็กผมมีความสุขมากวันวันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดเพียงอย่างเดียวว่าวันนี้แม่จะทำมากับข้าวอะไรให้กินแม่ใช้เงินไปกินโรงเรียนเท่าไหร่สมัยเด็กๆแม่เคยถามผมว่าโตขึ้นลูกของแม่อยากจะเป็นอะไร ผมบอกแม่ว่าผมอยากจะเป็นตำรวจอยากจะช่วยเหลือสังคมแม่รับปากผมว่าจะส่งให้ผมเรียนสูงสูงจนปีพศ2538ผมเรียนถึงระดับอนุป,ปริญญาเรียนสูงมากก็มีเพื่อนมากแต่ผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเพื่อนคนไหนบ้างที่จริงใจกับผมผมรู้เพียงอย่างเดียวว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายผมจะต้องเรียนให้จบได้เกดเรดเฉลี่ยสูง,สง ทำให้แม่ภาคภูมิใจแล้วปีนั้นเองแม่ผมโชคร้ายแม่ล้มป่วยผมพาแม่ไปหาหมอหมอบอกว่าแม่ป่วยเป็นโรคหัวใจแม่จะต้องหยุดทำงานแม่ไม่สามารถไปทำงานได้แม้กระทั่งขึ้นสะพานลอยแม่ยังบอกว่าเหนื่อยขอพักก่อนได้ไหมลูกตอนนั้นผมสับสนมากเรียนก็อยากเรียนให้จบสงสารแม่กระสงสารแม่ และในที่สุดเพื่อนที่เคยคบกันเรียนมาด้วยกันแนะนำผมว่าเขามียาอยู่ชนิดหนึ่งถ้าผมได้ลองใช้แล้วมันจะทำให้ชีวิตของผมดีขึ้นแต่ทำให้ผมเรียนเก่งมีร่างกายที่แข็งแรงผมหลงเชื่อเพื่อนมาลองใช้ยาตัวนี้ดูแรกๆก็ใช้น้อยแต่ความต้องการยามีมากขึ้นงานการที่เคยช่วยแม่ปล่อยไม่สนใจ กลับถึงบ้านหมกตัวอยู่แต่ในห้องคิดอยู่อย่างเดียวว่าจะหาเงินที่ไหนไปซื้อยามาเสพในที่สุดแม่จับได้เพราะผมติดยาเสพติดตอนนั้นผมยอมรับวว่าผมกลัวมากกลัวว่าแม่จะไล่ออกจากบ้านกลัวว่าแม่จะไม่ให้ผมเรียนต่อแต่แม่ไม่เคยพูดคำนั้นแม่นั่งร้องไห้เรียกผมเข้าไปหาถามผมว่าลูกติดมานานนี้ยัง เลิกได้ไหมไหนลูกเคยสัญญากับแม่ว่าลูกอยากเป็นตำรวจผมรับปากแม่ว่าผมจะเลิกแต่คำพูดของผมผมไม่เคยได้ปฏิบัติตามกลับหนักขึ้นกว่าเก่าวันไหนถ้าแม่ไม่อยู่ผมจะกลับเข้าบ้านขโมยเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านไปขายและบอกแม่ว่าพี่เอาไปบ้านมีแต่เรื่องแต่ในที่สุดวันที่สิบเก้ามิถุนายน สองห้าสามแปดผมจำได้ทุกวันนี้และจะไม่ขอลืมวันนั้นเป็นวันเสาร์ผมต้องการยามากผมบอกแม่ว่าแม่ครับผมขอเงินสองร้อยบาทจะไปซื้ออุปกรณ์จัดก,การเรียนเพื่อนแม่บอกผมว่าพรุ่งนี้ได้ไหมลูกเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวแม่จะหาให้นี่หรือแม่เหลือแค่สามร้อยแม่ต้องไปหาหมอ ผมไม่ฟังคำพูดของแม่เข้าไปแย่งเงินกับแม่ผักแม่ผมล้มลงเข้าไปแย่งเงินเอาเงินสองร้อยบาทไปซื้อยามาเสพกับเพื่อนอย่างมีความสุขแต่เวรกรรมนีจริงวันนั้นช่วงเย็นผมกลับเข้าบ้านมีผู้ชายสองคนเดินเข้ามาหาผมเขาจับผมเอาหน้าควากับพื้นเอาเท้าเหยียบที่หลังผมใส่กุญแจมือพาผมไปที่โรงพักตั้งข้หาว่า มียาเสพติดไว้ในครอบครองระหว่างที่อยู่ที่โรงพักผมคิดเสมอว่าเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องมาเยี่ยมผมเพื่อนต้องไม่ทิ้งแต่ความคิดของผมผิดคนที่มาเยี่ยมผมคือน้องน้องบอกว่าแม่ไม่มาเยี่ยมพี่หรอกพี่ทำแขนแม่หักตอนนั้นผมคิดว่าผมอยากตายแต่คืนนั้นสี่ทุ่มแม่แขนข้างหนึ่งแกเข้าเฟือกอีกข้างหนึ่งแกยิ้ข้าวมันไก่ กับน้ำเป๊บซีก่กระป๋องเนื้อมหาผมคำพูดแรกที่แกพูดกับผมแกถามว่าลูกหิวข้าวไหมไม่ต้องกลัวแม่ซื้อข้าวมันไก่กับน้ำเป๊ซี่ที่ลูกชอบมาฝากแม่จะหาทางช่วยลูกแม่ไม่ทิ้งลูกคืนนั้นแม่ทําทุกทาทุกอย่างที่จะช่วยผมแม้กระทั่งก้มกราบตำรวจแม่กระทําแต่ใน,นที่สุดแม่ท <c oughs> Est marriages <laughs> as <laughs> small as hers Nunc